ทำไม skin ฉันเป็นสตีฟวะ
โอ้โห โอ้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 ฉันก็ไม่รู้อ้าสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alaklathith นะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft ในโปรเจกต์ Minecraft เอาชีวิตรอดกับเพื่อนนั่นเองนะคะ ก็วัน
เย้เย้เย้อุ้ย
มีคนตีเราทุกคน สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะเป็นเพื่อนมุกนะคะชื่อตีค่ะเย่
อ่า เย่ก็โอเค
อันนี้เป็นการเล่นกับพี่ครั้งแรก
เอ้ย
อืม
ฉันก็ครั้งแรกเหมือนกันเธอ ฉันก็เขินๆนิดนึงอ่ะเออ
เออได้
อ่าโอเค ซึ่งอ่าอันนี้นะคะจะเป็นการเอาชีวิตรอดครั้งแรกของพวกเราแบบว่าอยู่ด้วยกันนะ คือมุกก็ไม่เคยเล่นกับเพื่อนแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตีเป็นคนที่อ่าสดใหม่กับ add-on มาก เพราะฉะนั้นก็ไปดูความโก๊ะของนางกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะ
เธอตอนนี้คือแบบทำไมรู้สึกว่ามันเหมือนจะมืดแล้ว
โอเค อ๋อใช่ใช่
ใช่ไหมมันเหมือนจะมืดแล้ว เธอเราต้อง
ทำไงดี
เออ
จะตายไหม
<laughs> เธอเบอร์รี่เก็บได้นะ มันเป็นอาหารได้นะ
เป็นอะไรเป็นเชอรี่อ๋อเชอรี่นี่แบบเชอรี่
ใช่ใช่ใช่โอเค
เชอรี่นะคะ
เชอรี่นะคะเชอรี่อืม
อย่างแล้วคนทำอะไรก่อนดีตัดไม้เหรอ
ใช่ต้องตัดไม้ minecraft เริ่มทุกอย่างโดยการตัดไม้ อุ้ยอุ้ยตกตกโอเค
ทำไมฉันเป็นสตีฟวะเนี่ย
นั่นสิ
ปกติ skin ฉันไม่ใช่สตีฟนะ
skin เธอต้องสวยไม่ใช่หรอทำไมกลายเป็นสตีฟเฉยโอ้ยเธอแต่ว่ามันก็จะเธอไม้สีสวยมากเลย
ไม้สีชมพูเหรอ
อุ้ย ใช่ เธอฉันเจอแกะเจอแกะตีแล้ว
อุ้ยสีชมพูกระเทยมาก
<laughs> ฉัน
สีชมพู
ชอบอ่ะ ชมพูจริงเธอ เธอฉันจะให้ดูมันชมพูแบบไหน ดู
อุ้ย
ชมพูหวานหวานกรุบ
เทว่ะ หวานมาก
หวานมากหวานจริง เธอเรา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 ไปหาที่อยู่กันเถอะ เธอตอนนี้มันกำลังจะมืดแล้ว เธอไม่นะ
อ๋อได้โอเคจริง
เธอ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 ตัดไม้มาเลย เดี๋ยวฉันจะไปขุด ขุดไอ้นี่ให้
เสี่ยวโดนฆ่าจากซอมบี้มากเลยเนี่ยโอ้ยมืดแล้ว
<laughs> ฉันก็เสียว โอเคฮะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ตีรับบทหน้าที่ตัดไม้นะคะมุกก็จะมาขุดฐานในนั่นเองนะคะ เราจะเอาไม้เนี่ยไปทำเป็นทอชนั่นเอง ซึ่งตอนนี้มันก็กำลังจะมืดแล้วทุกคน
ฉันตัดไม้ไปเรื่อยๆ
อึบอึบ
ต้องแบบว่าตัดถึงไหนไหมคะเอาสักเท่าไหร่ดีหรือว่าเอาเยอะๆเลย
เอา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 ประมาณหนึ่งก็ได้เธอ โอ๊ยเธอ creeper
ว้ายโอ้ย
<laughs> โอ๊ยมันจะหาเหรอมันโอ้โหแม่ขายขำอ่ะ
เกือบตายอ่ะ
<laughs> จะขายขำ
มาครั้งแรกก็จะจะตายต้นคลิปเลยเหรอเนี่ย
เออนั่นสิ
เลือกกันแบบนี้มีชื่อไหมคะแบบว่า
อ๋อ
เรียกว่าแบบเออ
map
add-on อะไร
อ๋อ อันนี้มันคือ map Y My ค่ะเอ้ย Y ครับนะคะ Y Biome ครับเออ ไม่เหมือนกันสักชื่อ
เป็น ที่เกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเกี่ยวกับเอ่อ biome ค่ะ biome ก็คือเป็นพวกแบบสถานที่ต่างๆเอ่ออย่างเช่นตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่ biome cherry blossom นะคะอุ้ยเชี่ย
อุ้ยชื่อชื่อชื่อเพอเลยอ่ะเชอรี่บลอสซัม
ใช่ cherry blossom ไม่งั้นก็เป็นแบบป่าเชอรี่มันมันมีสองต้นอะไม่เหมือนกันด้วยนะเธอสีอะ
ใช่ใช่สีเข้มกับสีอ่อน
อืมเธอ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 ไม่ต้องตัดเยอะขนาดนั้นก็ได้ฉันเกรงใจมานี่มานี่เออแล้วก็อยากบอกว่าไม้ใน
อ้าวเอา
add-on อะไรเงี้ย add-on กับ mod ไม่เหมือนกันนะ mod จะ mod จะดีกว่า add-on มากเสถียรกว่า
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่
ฉันคิดว่ามันก็เหมือนเหมือนกันนะ
mod เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน ไม่เหมือนกันแบบว่าไอ้
ฉันอยากได้อาขวานจังเลยอ่ะ
สาม อ่ะนี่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 ฉันมีขวานอยู่เธอค่ะฉันให้
ตามให้หน่อย เดี๋ยวไปตัดให้อีก
นี่นี่นี่ แต่เป็นขวานไม้นะบอกว่าถ้าเธอตัดไม้ที่ไม่ใช่ไม้สีชมพูได้อะเป็นไม้แบบไม้ minecraft เลยอะ เอามาให้เยอะๆหน่อยก็ดีนะเออฉันก็จะมาตัดเหมือนกัน
อืม เอางั้นฉันเลิกตัดละไอ้สีชมพูเนี่ย
เธอจะโอ้ยฉันจะเก็บโอ้ยเธอจะหัวใจเหลือดวงเดียวดวงเดียวไม่นะ
เอา นี่ก่อนนี่ก่อน
นี่ก่อนแม่จะโดนเออเธอดูสิจะโดน creeper บึ้มอ่ะ ดีนะเธอฉันไม่ลงพวกผีในความมืดมาด้วย
อ๋อเหรอมีอุ้ยน่ากลัวอ่ะมีผีด้วย
เออมันมีนะเธอผีเอเชียอะไรเงี้ยกองกงกองกองอ๊ะ
อุ้ย
ตีเดี๋ยวฉันไปหานะ
ตายอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ฟึบโอเคฟึบ ว้ายฉันโดนไม่ ไม่อย่าทำหนู เธอจริงๆเราควรอยู่ใต้ดินนะเธอแต่ว่าฉันกลัวมันเบื่อไง
อ๋อเหรอ
ใช่ แต่ฉันกลัวว่าน่าเบื่อ
แล้วอยู่ใต้ดินปกติเราทำอะไรคะขุดอย่างเดียว
เป็นอะไร ขุดขุดขุดค่ะขุดไปเรื่อยๆแล้วมา
อันเนี้ยไปช่วยมุกขุดปะ
เราโอ๊ย
นี่
Surprise, motherfucker.
เนี่ยโอ๊ย
เอ้ยเธอเธอเธอตีเธอตี
โห creeper เยอะมาก
Enderman เหรอ
ใช่สติเดอแบบว่ามันมาตามไปแล้ว
creeper
โอ้ย
โอ้ยบึ้มอีกแล้วแม่ <laughs> วุ่นวายโอ้ยนี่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 เราอยู่ตรงนี้เธอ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 ไอตรงกล่องของเราอะอยู่นี่
โอเคโอเค ทางกลับเป็นทางไหนอ่ะอุ้ยเหมืองเหรอ
นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เธอเห็นฉันปะ
เห็นแล้วตามไปอยู่
มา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 เธอฉันไม่ได้สัมผัสความวุ่นวายในตอนกลางคืนแบบนี้มานานมากเลยนะ
อ้าวเหรอปกติทำไงนี่
ใช่ ปกติอ่ะฉันแบบฉันไม่ได้แบบมุดอยู่ข้างใต้นะคือฉันจะเป็นคนที่แบบหาหาเตียงจนกว่าจะได้
ก็คือก็แล้วก็นอนให้มันเช้าเลยใช่ปะ
ใช่ โอ้เธอโอ้โอ้โอ้สเกลโอ้
เอา
my god โอ้ my god โอ้ my god ฉันจะตายโอ้ my god ไม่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 อย่า
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
อย่าทำอย่างนี้กับหนู ฉันจะตุยอู้ ลงหลุมลงหลุมเลยลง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 เลย
แล้วอยู่หลุมข้างล่างนี่มันจะเจอปะเนี่ย
มืดมาก โอเคแป๊บนึงนะฉันฉันฉันทำไว้อยู่ นี่กำลังขุดกำลังขุดหินทำเตาอีกทำเตาใหม่ แล้วทีนี้เราก็จะมาทำเตานะทุกคนทุกคนขอทุกคนแม่งวุ่นวายมากเลย อึบ โอเค ทีนี้เราก็จะเอาอันนี้เราจะเผาอ่าเผานี่นี่นี่เห็นไหมโอเค
อุ้ยสว่างแล้ว
เออ เกือบตุย
สักที
เกือบตุยเย่โอเค เราจะเอาไม้สีชมพูนะคะ มาทำเป็นเชื้อเพลิงของเรานั่นก็คือ stick อ่ะอยากจะบอกว่า add-on add-on กับเอ่อ mod ไม่เหมือนกันเนี่ยเพราะ mod มันละเอียดไว้เธอ mod อะคนคนทำอะใช่เขาจะทำละเอียดมาก
อ๋อเหรอ
add-on มันทำลวกๆก็ได้ มันก็เป็น add-on ให้แล้วอะไรอย่างนี้ ปกติคุณตีนะคะเขาเล่นแต่แบบไม่ค่อยเล่น survive ใช่ไหม
ใช่ใช่ปกติก็เล่นแบบครีเอทีฟสร้างสร้างนั่นสร้างนี่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้
ครีเอทีฟ สร้างไปเรื่อยๆก็คือสร้างไปเยอะมาก <laughs> ยอมใจความสร้างของนางนะทุกคนเอาเป็นว่าไว้ไว้มุกจะไปหากินกับตีนะคะ ก็คือเดี๋ยวมุกจะไป คือแบบถ้าว่างมุกจะไปขอตีทำคอนเทนต์ทัวร์
โอเค
map นะ
โอเคได้เลยได้เลย
เธอเธอรู้ไหมตอนนี้ฉันเหลือใจเหลือเท่าไหร่
เท่าไหร่
ฉันเหลือครึ่งดวงเว้ยจากสิบดวง
อ้าว ไม่มีอะไรกินเลยเหรอเนี่ยอุ้ยถ้าฉันถ้าฉันเผลอ ตีมุกมุกตายเลยนะเนี่ยโอ้โห
ตายห่าเลย
ขอที่เรา
โอ้ยเธอมันเช้าแล้วทุกเช้า เช้าแล้วแต่ว่าขึ้นไปเราอาจจะโดน <laughs> โดน monster ซุ่มอยู่
อุ้ย
เ
ตาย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 
ออไปนะไปนะเธอระวังเธอระวัง
โอ้
โอ๊ยว้าย ไม่เอาอย่าอย่าอย่าอ้าฉันจ้าจ้าจ้า
โอ้
ดีจ้า
ตอนนี้ไม่มีอะไรให้กินเลยเหรอแบบว่าหมู
นี่เธอนี่ไงเบอร์รี่อ่ะมันจะมีเห็นไหมมนต้นอ่ะเบอร์รี่แดงๆอ่ะกินได้ เออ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 อย่างวะโอ้ยซอมบี้เด็กซอมบี้เด็กอย่าอย่าเห็ดคอยอย่าอย่า
Surprise, motherfucker.
อย่า เธอระวังโอ้ยทุกคนตอนนี้คือแบบวุ่นวายมากว้ายเออ เฮ้ยตรงตรงนี้มีฟักทองกำลังเก็บฟักทอง
อืมแล้วแบบว่า
ครับ
เนื้อกระรอกนี่กินได้ปะเนี่ยมีเนื้อกระรอกไหม
นึกหรอก
ไม่มี
<laughs> ไม่น่ามีนะมันน่าน้องน่าจะเป็นแบบแค่เป็นสัตว์เลี้ยงให้เราหรือเปล่าน่าสนนะ
หมู ตาเลย
น่ากิน <laughs> นึกหรอก
กินเนื้อกระรอก กินได้ไงวะ
โอ้ยเธอฉันเห็นไบโอใหม่มานี่มานี่ เอ้ยเธอเธอเห็นป่าเมเปิลบอ
ได้ได้ได้ อ๋อต้นนี้นี่เอง
อื มโอ้
อุ้ยมีต้นไม้สีเหลืองด้วยเหรอ
ใช่อันนี้มันเป็นป่าเมเปิลมันนี่ไงแบบวายไบโอมอ่ะมันคือมันคือแบบนี้เนี่ยแหละ
อ๋ออุ้ยสวยอ่ะ
เธอระวังเบอร์รี่
ลองไปที่ไหนดี
ว้ายอ้าวบอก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 คนอื่นว่าให้ระวังเบอร์รี่โอ๊ยโอ๊ยโดนโดน
โอ้โอ้โอ้ย อ้าว เอาโดนเตะตัวเองเอาโดนตัวเองละ
โดนเองเฉยเลยเธออุ้ยเธอผีเสื้อตอนเนี้ยคือฉันเออ
โอ้โอ้โอ้ระวังระวัง
โอ้ ตายตายตายสูโอ้ยตายตายเฮ้ยภาษาบ้านออก
ตายก็
เนี่ยเธอแบบเนี้ยไม้ไม้แบบเนี้ยพวกไม้โอ๊กอะไรเงี้ยอุ้ยน้องหมาสวัสดีจ้าอุ้ยเดี๋ยวนะฉันมีอุ้ยฉันมีกระดูกเธออันนึงเธอคิดว่าฉันจะจับน้องได้ปะ
อ๋อ เราไปตีมันให้มันกัดเล่นๆได้ปะ
<laughs> ทำไมเธอเธอหาเรื่องตะอุ้ย
เราก็มี อุ้ยนี่ไงเราเราจับได้
โอ้ยเธอจับได้อ๋อเออเอาเลยเธอ
หมารักฉันว่า
นี่อุ้ยหมารัก <laughs> เกลียด <laughs> เล่นกับเพื่อนโคตรมัน
<laughs> โอเคตามมานี่เรารู้
โอเคเดี๋ยวฉันตัดไม้ไม้อันนี้ดีกว่าโอเคเดี๋ยวมุกว่ามุกจะฟาร์มไม้ไปก่อนนะฮะประมาณนึง เราเพราะว่าเราจะไปหาที่ลงหลักปักฐานกัน ตรงตรงเนี้ยป่ามันค่อนข้างทึบเธอไม่ใช่อะไร
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรคะ
ค่ะ เอ่ออัน
อันนี้เขาเรียก
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องไปดูเนื้อไม้ค่ะว่ามันเป็นไม้อะไร กำลังนะกำลังขุด
อ๋อ
เออไม้อหย่างเนาะ ไม้ เมเปิลล็อกค่ะเมเปิล
เมเมเปิล
ต้นเมเปิลนั่นเอง
ต้นเมเปิลใช่ไหม
yes sir ที่บอกว่าอ่า mod อ่ะมันมันอ่าละเอียดกว่า add-on เพราะว่าอย่างเช่นต้นไม้พวกเนี้ยบางทีอ่ะเขาทำมาใหม่ใช่ไหมมันแตกต่างจากอันเก่าอ่ะมันก็ไม่สามารถไอ้นี่ได้นะเธอไม่สามารถ craft อย่างอื่นได้
อ๋อ
แบบเหมือนว่านะเป็นไม้ตัดมาเพื่อสร้างบ้านเฉยๆอะไรเงี้ยมันไม่สามารถ craft เป็นโต๊ะ craft craft เป็นของ craft เป็นอะไรอย่างเงี้ยได้
โอเค
เราก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ไอ้นี่อยู่แบบ ไม้โอ๊กเออไม้ไม้ไม้นะไม้
ไม้เก่า
craft ฉันก็
โอ้ยแล้วจะนอนที่ไหนดีเนี่ยอุ้ยจะค่ำเราหรือเปล่า
อุ๊ยเออเธอมันจะมืดแล้วเหรอไอ้บ้า ไวมาก
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นั่นสิ
เราควรสร้างบ้านไหมอ่ะ
ฮะ
เราต้องสร้างบ้านไหมเนี่ย
สร้างเธอ <laughs> แต่ว่าฉันหาไอ้นี่อยู่ไงคือตรงเนี้ยมันมันค่อนข้างเขาเรียกว่ามันเป็นป่าทึบอะ ตรงนั้นอะตรงป่าเชอรี่สำหรับฉันนะอันนี้ความคิดเห็นฉันสวยนะแต่มันค่อนข้างทึบเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะอยู่ใช่ปะเราก็ต้องหาพื้นที่มันเป็น plain อะ เฮ้ยเธอฉันได้ต้นเมเปิลมา เธอเหลือไว้ใช้บ้างก็ได้นะโอ้โหเดี๋ยวนะทำไมเธอเธอไปขยันมาแต่ใด ไปขยันมาแต่ใด
<laughs> เจอปะ
เยอะมากว่าเธอมา
เราตัดตอนที่แบบว่า ตรงวางแล้วกวางอ่ะเมื่อกี้กวาง
อันนี้อันนี้ฉันก็ไม่รู้เธอเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะทำไมมันขึ้นว่า open อุ้ย
ฆ่า
อุ้ย
ได้ได้เหนือปะ
ได้เนื้อได้หนังด้วยเธอ แฮ่ <laughs> ของดีอุ้ยเธอฉันเจอแก
ทำไงดีฆ่าเลยปะ
ฆ่าเลยฆ่าเลยอุ้ย อ๋ออ๋อ สวัสดีจ้าน้องหมาเจอหมาอีกแล้ว เจอหมาอีกแล้ว
กระดูกเลยนะ
อุ้ยเธอฉันเจอฉันเจอต้นไอ้ไอ้ต้นอะไรวะ ดอก ฉันเจอลาเวนเดอร์
ดอกอะไร อุ้ยนี่เราลาเวนเดอร์อ่ะ
ไหนวะเอาเพื่อนหายไปไหนอ๋ออยู่นี่ <laughs> เฮ้ยใช่ใช่เธออุ้ยอันนี้เอาไปตกแต่งได้นะเอาไปตกแต่งพื้นบ้าน
อุ้ยลาเวนเดอร์ของจริงอ่ะ มันคืออะไรครับ
หินค่ะมันคือหินแบบว่า มันเป็นแบบ
หินตกแต่งเหรอ
หินตกแต่งใช่
หินจัดสวนอันนี้เป็นต้นลาเวนเดอร์แบบว่าจากจากจาก
mod
add-on หรอ
add-on ใช่ค่ะ อุ้ยสวยอ่ะเอ้ยเธอฉันอยากอยู่บ้านแถวนี้เลย
สวยอ่ะ
แต่ว่ามัน
เคยเห็นแต่มุกถ่ายลงในไอจีปะใช่ไห่ม
ใช เธอ อันนี้มันจะเป็นคนละ mod กันเธอ แต่ว่าอันนั้นฉันแบบ
ติดตามอยู่
ไอ้นี่สร้างเอา อันนี้เธออันนี้มันก็ต้นไอ้นี่นะ
สวยมากเลย
ต้นเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นมะพร้าว
อ๋อเหรอ
ใช่ แต่แค่มัน
อ๋อต้นมะพร้าวฉันนึกว่าต้นแบบว่าต้นไม้อันนั้น
มันมัน
โกโก้เหรอ เตียงตัว
ใช่มันคือต้นไอ้นั่นอะต้นที่มันปลูกโกโก้นั่นแหละ เออเฟอร์นิเจอร์
มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่อยากเห็นอ่ะตาราต้องคาปะเนี่ย
โอเค ใช่ต้อง craft เธอ หรือว่าแต่ว่าบาง add-on มันเอ้ยบางบางไอ้นี่มันก็ไม่เอ้ยมันก็ craft ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างบ้านก่อนฉันถึงจะอนุญาตให้ไอ้นี่นะเธอ คือแบบเวลาฉันเล่นสวายกับเพื่อนใช่ไหม
โอเคจ้ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเอ่อเพื่อนอยากสร้างบ้าน อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเธออยากเห็นเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ย เราต้องสร้างบ้านก่อน แล้วก็เออแบบถ้าอยากตกแต่งโอเค เดี๋ยวจะเปิดครีเอทีฟให้ตกแต่งอะไรอย่างงี้ เธอฉันอยากอยู่แถวนี้ว่ะ
โอเคสร้างตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่อะไรมันมันมันโล่งดี เราหาที่อื่นไม่ได้แล้ว <laughs> เศร้าเราหาที่อื่นไม่ได้
เอาตรงนี้ก็
ตรงนี้มันเป็นทะเลด้วย เดี๋ยวเผื่อแบบทำท่านงท่าน้ำเดี๋ยวพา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 เลาะ พาเพื่อนเลาะ
ได้ใช่
เฮ้ยเธอเจ้าแกอีกอันนึงอีกอีกอันนึงว่าสั้นอีกตัวนึงละ เย่
โอเค
ได้เตียงอันนึง
ได้เตียงอันหนึ่งแล้วเหรอ
ใช่ ได้เตียงอันนึงละ มา save ก็ได้นะ save ด้วยกันได้
โอเคเยี่ยมเลย
อาจจะนอนข้ามคืนไม่ได้แต่ว่า save ด้วยกันได้
เราก็ต้องดูแลตัวเอง
จึ๊บ
ผ่านคืนหนึ่งไปก่อนใช่ป่ะอุ้ยมันมาผีทะเลอ่ะ
อ่าใช่ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังนะ
น้องหมากัดมัน
<laughs> เธอสั่งหมาโนเธอสั่งหมาไอ้นี่อะเธอ
น้องหมามันกัดมันเราใช่ อ๋ออ๋ออ๋อ
เออโอ้เอาวะเธอแล้วหนึ่งนะโอ๊ยอ๋อ
เออ
ฉันมีนี่นี่ว่ะ ฉันลืมไป ฉันมีถ่านอยู่ อ้ามันจะมืดแล้วไม่นะ
อ๋อ
โอเคปัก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 ซอมบี้เหรอ
แล้วซอมบี้ก็กิน ได้แบบว่ามันทำให้หิว
ใช่ใช่ใช่ กินได้แต่ว่ามันจะติด hunger โอ้ย shit man โอ
โอ้ย้
เจอ creeper ระวังเธอ
มานี่ เอ้ย
มันมองฉันอะแต่ระวังนะ ระวังบ้านเป็นหลุมเนี่ย มันต้องมี step ในการเคลียร์ creeper นี่แน่
เฮ้ยเก่งอ่ะพี่โม เราต้องรักษาพื้นที่รอบๆบ้านให้สวยงาม
ใช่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 โอ้ยฉันอยากพูดคำนี้ให้เพื่อนฉันฟังมากเลย มึงต้องรักษาพื้นที่รอบบ้านนะ ไม่งั้นแบบว่าบ้านจะเป็นรู <laughs> เผาเพื่อนเราหนึ่งนะคะ เผาเพื่อน โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามาเผาอาหารไว้ให้ตีดีกว่า
เมื่อกี้ฉันเมื่อกี้ฉันนอนแล้วล่ะ
เออเธอถ้าใช้ไม้ชมพูสร้างบ้านคือสวยมากเลยอะมันแบบ
แล้วคนกลับไปตัดไหมอ่ะ
จริตชะนีมาเธอ <laughs> ตอนนี้มันมืดอยู่เธอไม่จำเป็นก็ได้ แบบว่าเดี๋ยวกลัว
มันมีต้นฉัน
กลัวเธอตุย
มันปลูกมันปลูกได้ปะ
ปลูกได้จ้ะ ปลูกไว้แถวๆไหนก็ได้ อุ้ยน้องหมาลูก
พี่โมกอยู่ไม้อยู่นี่ค่ะ
โอเคค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวทำกล่องให้นะคะ เธอ
โอเค
ทำไมเธอขยันตัดไม้จัง ก่อนที่จะสร้างบ้านนะฮะ เราต้องมาเคลียร์นี้ก่อน เดี๋ยวมุกนะคะ คิดว่าเราจะสร้างบ้านโดยใช้ไม้สีชมพูเนี่ยแหละทุกคน เพราะว่ามุกคิดว่ามันก็เป็นแบบสีน่ารักดี สีหวานๆนะฮะ เธออยากทำอะไรเสนอได้นะติ ว้าย
โอ้
ว้าย ว้าย อย่า อย่าทำ อย่า อย่า อู้ อย่าทำละ เอ้ย อย่าทำร้ายหมาเพื่อนฉัน
อะไร
ไอ้บ้า นี่นี่นี่ เดี๋ยวฉันให้อาหารน้องแป๊บ อ๋อ
มีกระดูกเหรอ
เออ อ่ะ เออ เนื้อซอมบี้ เนื้อซอมบี้ เนื้อซอมบี้ก็ให้ได้ เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด เอ้ย บับบับบับ
เอาจริงเหรอ
บับน้อง <laughs> ใช่ใช่ใช่ ใช้ได้นะเธอ
ฉันเพิ่งรู้ว่าให้
เฮ้ย
เนื้อฉันเพิ่งรู้ว่าให้เนื้อซอมบี้กับหมาได้ด้วย
เธอ เธอ เธอเห็นผี เอ้ย หิ่งห้อยไหม
ไม่เห็นเอาไหนนะ
นี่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 กำลังพยายามตามให้อยู่
อุ้ย หิ่งห้อยอ่ะอุ้ยไม่เคยเห็น
หิ่งห้อยเออ มีหิ่งห้อยมี
เกิด
เอ่ม แมลง เต่าทอง มี อุ๊ย ฝนตก
ฝนตก เราสามารถจับมันได้ปะ
เออ เยอะมาก อุ้ยเธอมันเก็บได้ มันเป็น jar of fire มันคือแบบว่าแมลง แมลง แมลงแสงอะพี่ หิ่งห้อยนั่นแหละ
อ๋อ
มันเราต้องทำ
อืม
เอ่อ glass jar เออเออว่ะ
แต่ว่า
เรา เราขาดแคลนหินนี่
ขวานพัง
แป๊บนึงนะ งั้นเดี๋ยวฉันขุดให้ก่อน
เอ๊ะทำไมกล่องนี้มันเป็นกล่องใสอ่ะ
ฮะ
ฉันเห็น